เพลงอะไรวะที่มัน ร้องไห้หาแม่จะหรือ เห็นเธอตะโกนหาแม่ มันต้องเป็นพ่อด้วย แล้วก็อะไรอีกวะ
อะไรอ่ะรีบรีบเอารีบเอาขอเพลงที่มีงูออกมา
จะได้ยินไหมว่าเสียงใคร เสียงกูไงควาย
รีบเป่ารีบเป่าเพลงขอเพลงที่มีงูออกมา
ดี ดี ดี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  จำไม่ได้ดีดีดี ดีดี ดีดีดี ดีดี
จะดื้ออีกแล้วไหม
ดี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  มันเริ่มลงมาเรื่อยๆแล้วคืออะไร
ขอเพลงไอ้
โน้ตมันลงมาเรื่อย
เพลงอะไรก็ได้ แดดีแด
ๆจัดให้งามๆเลยครับเพลงนี้อ่ะ เป่างานศพใคร เอาให้ใครฟังฮัลโหลถามจริง
ไม่รู้
เปลืองเมม